จักร elna กระเป๋าหิ้วมือสองสภาพใหม่นะคะ เย็บซิกแซกได้หลายลวดลาย เดี๋ยวเรามาลองเย็บฝีเข็มตรงดูนะคะ ฝีเข็มตรงก็ B นะคะ เราก็หมุนเอา เย็บลายไหนก็หมุนเอานะคะ ให้ mark ตรงกับตัวอักษร อันนี้ไว้ปรับฝีเข็มถี่ห่างนะคะ เลือกเอาได้เลย ลองเย็บดูนะ ถี่ห่างปรับเอาได้นะคะ ตามที่ต้องการเลยนะ ที่เราเย็บไปเมื่อกี้นะคะ เย็บตรง ปรับถี่นะคะ นี่ปรับห่างนะคะ ก็เย็บซิกแซกได้หลายลวดลายนะคะ แซกลังกระดุมได้ มีตัวนี้ก็ตัดเย็บเสื้อผ้าได้เป็นตัว ตัดเย็บเสื้อได้เป็นตัวเลยนะ ไว้เย็บ ซ่อมแซมเสื้อผ้าก็ได้นะคะ มือสองสภาพใหม่ค่ะ เสียงนิ่มมากนะคะ มีจำนวนจำกัดนะ ล็อตนี้เข้ามาไม่เยอะ ติดต่อที่สมชายจักรอุตสาหกรรมได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ลงไว้นะ ลวดลายสวยนะคะ ฝีเข็มสวย